สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact วันนี้ผมจะมารีวิวตู้กาชาประจำ patch 5.7 นะครับ ตัวละครไหนคุ้มค่าบ้าง เปิดใครดี เดี๋ยววันนี้นะครับจะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ เริ่มกันด้วยตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับ อย่าง skirk ตัวละครธาตุน้ำแข็งใช้ดาบเป็นอาวุธ สาย damage หลักยืนสนามนะครับ เล่นคู่กับปฏิกิริยา freeze หรือว่าปฏิกิริยาแช่แข็ง เราสามารถเล่นได้ 2 แบบนะครับ ก็จะมีแบบกดท่าไม้ตายสวยๆ หรือว่าการโจมตีปกติ แบบรวดเร็วนะครับ ใช้ดาบคู่แบบคิริโตะก็สามารถเล่นได้เช่นกัน ข้อดีนะครับก็คือเล่นง่าย damage แรง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ วิธีเล่น skirk นะครับ เราสามารถเล่นได้ 2 สาย ก็มีสายท่าไม้ตายกับการโจมตีปกติ สายท่าไม้ตายให้เราเริ่มมาด้วยการกด skill ธาตุค้างไว้ แล้วก็ set up ตัว buff ให้เสร็จนะครับ
食前に甘いものを。
สลับมา skirk นะครับ กด skill ธาตุค้างไว้ แล้วก็ท่าไม้ตายได้เลย วิธีเล่น skirk สายโจมตีปกตินะครับ เริ่มมาให้เรากด skill ธาตุค้างไว้เลย แล้วก็ set up ตัว buff ให้เสร็จนะครับ สลับมา skirk นะครับ กด skill ธาตุแล้วก็โจมตีปกติไปเลย ข้อเสียนะครับ ขาดความหลากหลายในการจัดทีม บังคับเล่นทีมที่ต้องเล่นธาตุน้ำหรือน้ำแข็งเป็นหลักเท่านั้นนะครับ แล้วจะเลือกเปิดหรือว่าเลือกข้ามดี สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มี damage หลักยืนสนามธาตุน้ำแข็ง ผมก็แนะนำให้เปิดได้เลย เพราะว่า damage ตอนนี้นะครับแรงที่สุดในสายแช่แข็งเลย แล้วก็สามารถข้ามได้สำหรับเพื่อนๆที่มีน้อง escoffier หรือว่าน้องกาแฟนั่นเอง เพราะว่าน้อง escoffier นะครับ damage นอกสนามแรง แล้วก็สามารถแปะน้ำแข็งได้ตลอดเวลาเลย ทำให้เราสามารถใช้น้องแบกในคอนเทนต์ต่างๆ รวมกับตัว damage หลักยุคเก่าๆ อย่างเช่นอายากะหรือการยูก็ได้ ตัวละครต่อมา Shenhe ตัวละครธาตุน้ำแข็งใช้หอกเป็นอาวุธ สาย support buff เพิ่มความเสียหายธาตุน้ำแข็ง แล้วก็ลดต้านทานธาตุน้ำแข็ง ข้อดีก็คือ skill ธาตุนะครับ สามารถเพิ่ม damage ให้กับทีมธาตุน้ำแข็งได้ วิธีใช้งาน buff นะครับ เราสามารถใช้ได้ 2 แบบ การกด skill ธาตุแบบแตะนะครับ จะเป็นการเพิ่มโบนัสความเสียหายธาตุน้ำแข็งให้กับ skill ธาตุและก็ท่าไม้ตาย การกด skill ธาตุค้างนะครับ จะเป็นการเพิ่มโบนัสความเสียหายธาตุน้ำแข็งให้กับการโจมตีปกติ และก็ชาร์จโจมตี แล้วก็ท่าไม้ตายของ Shenhe นะครับ ช่วยในการลดต้านทานธาตุน้ำแข็งได้ด้วย ข้อเสียขาดความหลากหลายในการจัดทีม บังคับเล่นทีม damage หลักธาตุน้ำแข็ง แล้วก็ buff จาก skill ธาตุนะครับค่อนข้างสั้น ไม่เหมาะกับผู้เล่นใหม่หรือ ID ที่ไม่มีตัวละคร damage หลักธาตุน้ำแข็งเลย ตัวละครที่ใช้งานได้ดีนอกเหนือจากตัวละครธาตุน้ำแข็งนะครับ ก็จะมีชาสกา มีเพื่อนๆหลายคนนะครับก็ถามผมมาว่า Shenhe คุ้มค่าพอให้เปิดไหม จะเปิดหรือข้ามดี สำหรับผมนะครับ ผมแนะนำว่าสามารถข้ามได้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีตัวละคร damage หลักธาตุน้ำแข็ง หรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่เพิ่งเริ่มเล่น Genshin Impact นะครับ Shenhe เนี่ยเธอเก่งเฉพาะทางมากๆ เป็น support ให้กับทีมธาตุน้ำแข็งเท่านั้น ใส่ลงไปในทีมอื่นๆแล้วอาจจะดูเฉยๆได้ แล้วก็ผมแนะนำให้เปิดเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอวย หรือมีตัวละคร damage หลักธาตุน้ำแข็ง อย่าง skirk อายากะ กานยูนะครับ Shenhe คือตัวที่เติมเต็มทีมให้สมบูรณ์แบบมากๆ สรุปสั้นๆเลย Shenhe นะครับไม่ใช่ตัวเทพที่ buff แบบอเนกประสงค์ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอวยธาตุน้ำแข็ง อวยตัวละครที่เล่นกับทีมแช่แข็ง Shenhe เนี่ยเป็นตัวที่น่าลงทุนสุดๆเลย damage โดยรวมจะแรงมากๆนะครับ ตัวละครต่อมานะครับจะเข้ามาในตู้ phase ที่ 2 ของ Genshin Impact ประจำ แพทซ์ 5.7 นั่นก็คือ Mavuika หรือว่าเทพแห่งไฟนั่นเอง ตัวละครธาตุไฟใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธ สาย damage หลักยืนสนาม หรือว่าเราจะเล่นเป็นตัวละครแปะไฟจากนอกสนามก็ได้ ข้อดีเล่นง่าย damage แรง แปะไฟจากนอกสนามได้อย่างต่อเนื่อง ความสามารถในการสำรวจแบบขั้นเทพ ไม่ว่าจะเป็นการแว้นมอเตอร์ไซค์ การแว้นปีนเขา แว้นมอเตอร์ไซค์บนผิวน้ำ หรือว่าจะใช้มอเตอร์ไซค์แว้นบนอากาศก็สามารถทำได้ เป็นเทพที่สามารถทำได้ครบจบในตัวเดียวเลย ได้ความหลากหลายในการจัดทีม ถ้าเราต้องการแค่ตัวละครแปะไฟจากนอกสนาม เราสามารถใส่ Mavuika ไปได้ในทุกๆทีมเลยแบบง่ายๆ ข้อเสียนะครับ บังคับเล่นคู่กับตัวละครชาวนัตลานอย่างน้อย1ตัว เพื่อช่วยฟื้นฟูจิตวิญญาณต่อสู้ที่ใช้ในการกดท่าไม้ตายของ Mavuika นั่นเอง ถามว่าถ้าไม่มีตัวละครนัตลานเล่นได้ไหม เล่นได้นะครับ แต่ว่าสู้ชีวิตสุดๆ หนังชีวิตสุดๆเลย เพราะงั้นก็ควรใส่ตัวละครนัตลานเข้าไปเพื่อความสบายด้วย หรือว่าถ้าเล่นเป็นแค่ตัวแปะไฟจากนอกสนามเนี่ย ตัวละครนัตลานก็ไม่ได้จำเป็นนะครับ แล้วจะเปิดหรือข้ามดี ผมแนะนำให้เปิดติด ID ไว้ อย่างน้อยข้อดีมันก็มีมากกว่าข้อเสียในหลายๆด้านนะครับ ยิ่งในปัจจุบันบอสเลือดเยอะขึ้นมาก มีการสร้างเกาะที่ต้องใช้การโจมตีที่มีคุณสมบัติของพรวิญญาณราตรี แล้วก็ Mavuika นะครับ เราสามารถใส่เข้าไปให้เพื่อนๆจบคอนเทนต์ต่างๆได้ง่ายมากขึ้นอย่างแน่นอน ตัวละครสุดท้ายนะครับ คุณ Emilie ตัวละครธาตุไม้ใช้หอกเป็นอาวุธ สาย support damage ปฏิกิริยาเผาไหม้จากนอกสนาม แต่ damage ที่ได้นะครับ เทียบเท่ากับตัวละครยืนสนามเลยก็ว่าได้ ข้อดีของ Emilie เล่นง่าย damage แรง ละลายเกราะบอสยุคใหม่ๆได้ดี ใครที่ชอบดูบอสนะครับ โดนเผาแบบทรมานจนตายเนี่ย น่าจะถูกใจ Emilie สุดๆเลย ข้อเสียของ Emilie นะครับ ขาดความหลากหลายในการจัดทีม บังคับเล่นกับทีมปฏิกิริยาเผาไหม้เป็นหลัก แล้วจะเลือกเปิดหรือเลือกข้ามดี สำหรับผมนะครับ ผมแนะนำว่าสามารถข้ามได้ แม้ damage จากทีมเผาไหม้นะครับจะแรงมากๆ แต่ว่าทีมอื่นๆ อย่างเช่น Overload ก็สามารถทำลายเกราะบอสยุคใหม่ๆ ได้ดีเช่นกัน จึงไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นแค่ทีมเผาไหม้เสมอไปนะครับ ส่วนตัวสำหรับ ID ของผมแล้ว ผมจะเลือกเปิดคุณ Emilie อย่างแน่นอน เพราะว่า ID ของผมนะครับมีตัวละครค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็มีเกือบทุกปฏิกิริยาแล้ว ขาดแค่ทีมเผาไหม้สุด meta อย่างคุณ Emilie เพราะฉะนั้นคุณ Emilie นะครับผมจะเปิดติด ID ไว้อย่างแน่นอน เพราะว่าตอนนี้นะครับเรื่องเผาไหม้เนี่ยยังไงก็ต้องให้กับสาวแว่นคุณ Emilie คนนี้อย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับกับตู้กาชาที่ผมเอามารีวิว เอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ที่ผมพูดไปทั้งหมดอ่ะมันก็เป็นแค่ประสบการณ์การเล่น Genshin ของผมนะ สุดท้ายแล้วเพื่อนๆอวยตัวละครไหน อยากเปิดตัวละครไหนนะครับ เล่นแล้วมีความสุข เล่นแล้วสนุก ผมก็ไม่ได้ห้ามนะ เพื่อนๆสามารถเปิดมาเล่นได้เลย อันนี้ผมจะแนะนำหรือว่าพูดในเชิงของ meta ความเก่งของแต่ละตัวละครนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากคุ้มค่าที่สุด เพราะว่าแต่ละ Primogem ที่เพื่อนๆเก็บมา มันก็ได้มาอย่างยากลำบากนะครับ หรือบางคนอาจจะต้องแบ่งเงินในการกินขนมหรือว่าไปเที่ยวต่างๆเนี่ยเพื่อมาใช้ในการเติมเกมนั่นเองนะ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางแล้วก็ช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจในการเลือกเปิดตัวละครแต่ละตัวได้ดีมากขึ้นนะครับ ยังไงก็ถ้าใครชอบ Genshin Impact ผมก็ฝากกด Like กดแชร์ กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ช่อง Kentama Gaming ยังไงผมฝากด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับ บ๊ายบาย ผมลืมอวยพรนะครับ ใครจะเปิดกาชา ขอให้ไม่หลุด rate นะ มาไวๆนะครับ